นกพิราบเขาตาบอดข้างหนึ่งอ่ะ ไม่รู้มาจากไหน มาอยู่ใต้ท้องรถ ดูเขามีเลขรหัสเบอร์ด้วยนะที่ขา มีแหวน อุ๊ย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 ไม่เอา ดึงมันจิกมือกัน ไม่กลัวคนด้วยนะ แสดงว่าเขาถูกเลี้ยงมาแน่เลยอะ่ะ เมื่อปี 2024 นะ ที่ขาเขามีหมายเลขอะ่ะ จิกมือ อุ๊ย ยอมไปไหนด้วยนะ เอาน้ำให้กินนู่น ก็ไม่กิน เอาขนมปังให้กิน ก็กิน ไม่กินมากอ่ะ กินเหมือนกินเล่นๆ ไม่มีอาหารนก เรามีแต่ขนมปังบาเก็ต เพราะตอนนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส ที่จอดรถบ้าน